心は進化するよ、もっともっと。
Quest แรกนะครับก็จะแสนจะ easy มากๆนะครับ เพียงเรามาตรงนี้ครับนี่ ไปเจอสปิริตหน้าหลุมศพด่านที่ 5 นะครับเฮ้ยต่อไป เดินตรงไปทางนี้แหละครับ เดินตรงไปเรื่อยๆเลย แล้วเราก็จะปลิว หลังจากเราตกลงมาทางนี้แล้วครับ quest ที่ 2 นั้นก็ให้เราไปเผาเห็ด 10 ต้นนะครับ easy ไหม เผาเห็ดด่านไหนก็ได้นะครับ 10 ต้นนะครับเฮ้ย และนี่ก็จะเป็นเทียน season จุดแรกนะครับ นี่จุดแรกจุดไปเลย แล้วก็บินมาทางนี้นะครับ จะเจอจุดที่ 2 นะครับ นี่ ต่อไปครับจุดที่ 3 ก็อยู่ตรงนี้เลย จุดที่ 3 กุ้งด่านนี้ดุมากครับทุกคนฮะ เผาเห็ดไป นี่ quest 2เสร็จแล้ว ต่อไปเทียนจุดที่เท่าไหร่แล้วนะลืมอีกแล้วปะโถ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขไว้ให้นะครับ นี่บินขึ้นมาข้างบนเลยก็เจอเทียน season อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ ต่อไปนะครับก็บินไปทางนั้นเลยครับนะ นี่บินมาทางนี้เลย จะเจอเทียนอีก2จุดนะครับ นี่ หลังจากผมหลงทางมาสักพักนะครับ ก็จะเจอเทียน season จุดสุดท้ายนะครับ นี่ พอเก็บเทียนเสร็จปุ๊บเราก็เข้าประตูทางนั้นไปเลยนี่ พอเข้ามานะครับ ให้เราบินหลบกุ้งนะ ย้ำนะ ให้บินหลบกุ้งนะ เดินไปเรื่อยๆเลย เราก็บินตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่เราจะไปนั่งชานด่านต่อไปนะครับ ด่านต่อไปเลย นั่งชานด่านต่อไปเลย บินไปเรื่อยๆเลย บินเหนือหัวกุ้งนะ ถ้าไม่อยากโดนกุ้งฉกอ่ะ กุ้งหรือมังกรวะ พอมาตรงนี้นะครับ เราก็ บินไปเลย บินตรงไปข้างหน้าเลยครับ ตรงไปเรื่อยๆเลยจะเจอซากปรักผักพังอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ ปีกหมดครับ เราขอแนะนำไอเทมเสริมนะครับนี่ spell เพิ่มปีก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 นี่แต่เวลาปีกหมดครับให้กด spell แล้วเราก็จะมีปีกเต็มทันทีนี่เป็นไง โคตรเท่อีกแล้ว หลังจากผมหลงทางมาสักพักนะครับ หาแท่นไม่เจอครับ แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ก็เกิดขึ้นครับ ใช่ครับ ปุ่มตรงนั้นนะครับ นั่นแหละครับ จึงเป็นเหตุจำเป็นที่ต้องใช้ spell ตัวนี้เลย นี่เราขอนำ spell กันกุ้งนะครับ นี่กันกุ้งโฉกเป็นระยะเวลา1นาทีนี่ หลังจากนั้น1นาทีหลังจากนี้เราก็ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นครับ บินฝ่ากุ้งไปเลย ไปตามหาแท่นกันไป ในที่สุดก็หาแท่นเจอนะครับ เป็นไง ไม่เสียปีกซะด้วย หลังจากนั่งแท่นเสร็จนะครับ ให้เรากดกลับ home เลยนะครับผม พอกลับ home ครับ ก็มาทางเดิมนะครับ ให้แค่เลี้ยวขวาไปด่าน ARK แค่นั้นแหละครับ เราก็จะไปเก็บสปิริตกัน ไปเลย พอเราเลี้ยวขวานั่งเรือมาครับ มาถึงด่าน ARK แล้วก็มาเก็บสปิริตตรงนี้เลยตรงหัวเรือตรงนั้นแหละครับ แต่ผมไม่ได้อัดไว้ครับ ก็ต้องขออภัยด้วยอะหิอะหิอะหิแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเลย และแล้ว quest ประจำวันก็หมดแล้วครับวันนี้easy ไหมไม่นะ เพราะมีกุ้ง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ quest ประจำวันแบบนี้ก็จะมาทุกวันนะ พรุ่งนี้เจอกันไม่ช้าก็เร็ว